กษัตริย์ อัศนัย มีพระทัย เป็นทุกข์ ขอบคุณนะครับผมนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับทางด้านรางวัลนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มอบให้กับ
ครับ
เรศศรรามของเรานะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับใครจะลอกเลียนแบบให้ก็เชิญนะครับ
เป็นโอรส จอมประมุข ไม่เคยสนุกสนาน ตั้งแต่ เกิดมา เป็นคน ต้องทุกข์ทน และพลา ทั้งพระเจ้า ก็กราบ แต่มีบาป มาผ่าน พระบิดา จัดสรร ที่มี ผู้มัน ต่างเมือง ตอนเข้าหอ
หนูรับรางวัลไม่ต้องเดินมาทางนี้ก็ได้ลูก
ต่อเนื่อง กลัวมีเรื่อง ราวชาน กลัวตัวเองจะแก้ กัง ก็เพราะ มีร่าง พิการ เอาไป
ขอบคุณนะครับสำหรับท่านเจ้าของรางวัลนะครับ
มีอีกไหม มาทีเดียวเลยก็ได้นะคะ
ขอฝากดาวตลกน้องเต๋านะครับขอบคุณนะครับเสียงปรบมือ
ร้องจบก่อนหนึ่งแล้วยังไม่ถึงเตียงเลย
เอา ก็เราเดินไม่รอกระหม่อมฉันมารับแล้วพระเจ้าค่ะ
ก็รอขนุนอยู่นี่ไงนี่เพิ่งจะมาเข้าเฝ้าหรือไงฮะขนุน
ก็เห็นร้องอวยพรแม่ๆเขาอยู่
ไม่ต้องเลยขนุนไม่ต้องมาทำเนียนเลยมาเข้าเฝ้าเราสายอีกแล้ว
มันก็อย่างนี้พระเจ้าค่ะก็เตรียมนู่นเตรียมนี่ให้พระโอรสท่าน
ขนุนชีวิตของเราอัศนัยเกิดมา เกิดในเชื้อของเหมราช
อือ
แต่คงเป็นเพราะเวรกรรมจึงทำให้เราน่ะ ต้องทุพพลภาพง่อยเปี้ยเสียขาทุกวันนี้นะเสด็จพ่อก็คอยหายารักษาดีๆมาให้เราได้เสวย
อ๋อ ก็ดีแล้วพระเจ้าค่ะ
ก็หวังว่าเราอัศนัยเนี่ยจะได้หายเป็นปกติแต่เราคิดว่าคงไม่หายหรอกนี่นี่แต่ว่า
ทำไม
ล่าสุดเนี่ยได้ยาดีมากินแล้วนะ
ยาดีอีกแล้วยา
ใครๆก็บอกว่าดีเขาเรียกกันว่ายาผีบอกขนุน
ยาผีบอกอะไรอีกล่ะ
เราก็เสวยอยู่เพราะว่ายาตัวนี้ดีมากๆเลยรักษาโรคแบบนี้โดยเฉพาะ
ไม่เคย พระเจ้าค่ะ
และถ้าเราเอาใจนะกินไปเรื่อยๆกินไปทุกวันทุกวันนะ รับรองได้เลยว่าเราอัศนัยเนี่ยจะต้องหายเป็นปกติและที่สำคัญก็จะไม่ต้องมาชักแล้วไงขนุนเพราะว่าเราเป็นแบบเราจะ เรา
เอาไปกด
ไปตลอดเลยนะ
ไปกดประสาทอะไรเงี้ยยา
แล้ว
ไอ้หนุน
แล้วก็
จะครับ
ตลาด
โดน
หนู
นะ
ศรรามชักแล้ว
เออ เออ
โอ้โหย
โอ้
เออ
เฮ้ย
มันก็จะดีมากเพราะว่าถ้า
ทางนี้ ไหนบอกจะหายไงพระองค์ท่าน
ก็หายอ่ะ
ยาใครเป็นคนหาให้
ไม่รู้เหมือนกันขนุน
โอ้ยทำไมชักอีกแล้วล่ะพระองค์ท่าน
นี่พอกินแล้วไม่ชักเลย
ไม่ชักอะไรเพิ่งชักไปเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอ
ชักไม่รู้ตัว
มันก็ดีขึ้นแหละขนุน
ชักไม่รู้ตัวด้วยคราวนี้ เล่นละครใบ้กันเลย ออกมาได้ทีโบทีเบ
เสด็จพ่อถวายบังคมพระยาค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพ่อสวัสดีจ้ะพ่อ
อะไรลูกเจริญสุขลูกเจริญสุข
โอ้โห
ถวายบังคมด้วยเพคะเจ้าพี่
เจริญสุขเถอะ โอ้น้องสาวเยอะเลยเสด็จพ่อมีเมียกี่คนเนี่ยพระยาค่ะ
โอ้ย
เมีย
เมียมีคนเดียว
อ๋อ
เออแต่ที่เหลือเนี่ยเมียน้อย
เฮ้ย พูดเป็นเล่นไม่ได้ มึงเนี่ย
เออ
เออ กูไม่ใช่พี่เป๊ก
ฮะ เด็กผลิตโชคนะ
คนละเป๊กกันเนี่ยเสด็จพ่อนี่ตามข่าวตลอดเลยนะเนี่ย
เป็กกี้เหรอ
อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนี่หว่า แล้วลุงพลเขาก็มาโกงเงินตั้งห้าร้อย
เฮ้ย
จะผ่านไปรวมกันซะไงวะกูนั่นน่ะ
คนละข่าว คนละข่าวกัน
เออ
เสด็จพ่อมาหากระหม่อมฉันน่ะมีธุระอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
ลูกยิอ่าลูกพ่อ
พะยะค่ะ
คือว่าที่พ่อมาวันนี้เนี่ยก็พาน้องๆของเจ้าน่ะมาขึ้นเฝ้ามาดูอาการป่วยของเจ้านะลูก ว่ายาที่เสวยไปเนี่ยมันดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
ดีเลยพะยะวันนี้อากาศเย็นสบายดีจังเลยพะยะ
โอ้ถึงว่าเด็กเหงื่อแตกเต็มเลยลูก
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
นี่เป็นยังไงบ้างล่ะลูกมันดีขึ้นบ้างไหมยาเนี่ยฮะ
เสด็จ ถามขนุนเลยพะยะค่ะกระหม่อมฉันไม่รู้หรอกพะยะ
นั่นน่ะสิเพคะ
ขอเดชะยาที่พระโอรสเสวยเนี่ยเป็นใครเป็นคนหามาให้
ค่ะ
เอา ก็จะใครซะอีกก็พ่อสิลูก
นะ
พ่อเอง
แกเป็นคนหามาให้เลย
ใช่
โอ้โหยานะแกยิ่งกินยิ่งชัก
ไอ้หนุนมึงยังมาพูดสวยๆอย่างนี้นะเฮ้ย
อะไรมัวซั่ว
มึงพูดสวยเนี่ย
ซั่วอะไรของแก
มึงมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวพระองค์ท่านก็เข้าใจผิดหมด
อะไรนะแก
เพราะว่ายาเนี่ยกูหามายากลำบากมาก
จังบางไง
เป็นตัวยาชั้นดีทั้งนั้น
อ่า
ต้องขึ้นเขาเนี่ยไปหาในสูงจากระดับน้ำทะเลไปเป็นพันๆเมตร
อือหือ
กว่าจะเจอตัวยาตัวนี้ได้เนี่ยลำบากจริงๆนี่พระองค์ท่านชักสามเวลาหรือเปล่า
เจอ ชักเช้าชักกลางวันชักเย็นชักก่อนนอน ชักแล้วชักอีกชักแล้วหรือเดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำนานไม่รู้เข้าไปชักเปล่า
ชักอะไร
ชักง่อยๆนี่ต้องไม่คอยล็อกประตู
อ๋อนี่ถ้าพระองค์ชักถี่ขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าใกล้จะหายแล้ว
จ้า
เพราะยามันกระทุ้งไข้ผู้เจ้าค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นยาดี
เป็นยาดีพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก
แสดงว่า แสดงว่าเราทานตัวเดียวกับท่านขุนพินาศเลย
ทำไมทำไม
เอารางวัลนะครับนาเวที
แล้วชัก
นะขุนพินาศ
มึงอะพ่อ
เฮ้ย
<laughs> นี่พ่อนะเนี่ย
เขาลบเขาไหมเนี่ย
พ่อ เขาลบสิ
เออ
เขายิ้มเก่งผมชอบ
เสด็จพ่อ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นใครกัน
เกล้ากระหม่อมฉันเป็นราชทูตขององค์กษัตริย์ศรีรัตนาได้นำสุพระราชสารตามาทูลถวายต่อองค์ราชบุตรอาสนัยพระเจ้าค่ะ
มาจากแผ่นดินศรีรัตนาแผ่นดินเดียวกับพระคู่มั่นของกระหม่อมฉันเลยพะยะค่ะ
ใช่ลูก
แสดงว่าต้องมีเรื่องเร่งด่วนแน่นอนถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขออ่านสารตราเองนะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ได้ลูกพ่อ
เราขอสารตราหน่อยท่านราชทูต
ส่งมาได้เลย
ขอบใจมาก
ขอบใจมากท่านราชทูต สารตรานี้เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องสำคัญ
โอ้โห
อาจจะเกี่ยวกับพระกุมาร
นั่นสิพะยะค่ะเสด็จ
อะไรวะน่ะ
หลุด
อะไรเวรกันไร
ขนุนจะไปตีราชทูตเขาทำไม
ตีทำไมเนี่ย
หลุดมือเราเอง
ส่งให้พระโอรสจะทำให้พระโอรสอายนะพระเจ้าค่ะ
เราเองเราเองเราผิดเอง
เฮ้ย ไม่ผิดหรอกพระองค์ท่านมึงต้องส่งให้เข้าล็อก
กูส่งแล้วมึงดูดีๆดิ
อ่ะโอเค
นี่ขนุน ใจร้อนไปนะ
ส่งให้ถึงมือ
เราขอโทษนะท่านราชทูต
เย็นๆใจเย็นๆ
พอดีว่าเราถืออะไรไม่ค่อยถนัด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ มึงไปตีทำไมที่แขกบ้านแขกเมือง
มันจะแขกไหนแต่กูไม่เห็นมึงจะเป็นแขกแขกยังไงดูที่ อะดึงดึงจะอะดึงดึงจะอะดึง
มึงอะส่งอย่างเงี้ย
ก็กูเห็นมึงทำหน้าอึ้ง
มึงส่งเลยมึงส่งเลย
เออขนุนมาส่งเองเลย
เออ คนรู้ใจกัน
เออมันก็ส่งเองซะก็หมดเรื่องอีกนะ
มึงไม่ มึงส่งให้ถึงมือเขาสิ
อย่าถือสา
รู้ดีทำไม
กูออกมานี่แหละ
เฮ้ย ตกใจเนี่ย
โอ้
อ่านเลยอ่านเลย
อ่านเลยลูก
ขนุนถือสิ
นะ
ไปมามัวเล่นได้ยังไงฮะ พระกุมารเขาส่งสารตรามานะแสดงว่าต้องมีเรื่องเร่งด่วนเข้าใจไหมเราจะมามัวเล่นแบบนี้แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเราช่วยอะไรเขาไม่ทันเลยนะขนุน
อ่านเลยลูกอ่านเลยลูก
เข้าใจใช่ไหมเนี่ยที่พูดนะฮะถือจะได้อ่านเราจะได้รู้ว่าเขาเดือดร้อนอะไรฮะ
มืออย่าสั่น
แล้วก็
โอ้
สิ
โอ้ย
ถือนิ่งๆสิ
สายอยู่นั่นแหละสายเป็นพัดลมเลย
เสด็จ
อ่าน
อ่านดีกว่าพี่ยะค่ะ
พงษ์อ่านเถอะดีๆอ่านหน่อยผมใช้ความรู้น้อย
เดี๋ยวพ่อเป็นคนอ่านเองก็ได้ลูก
พี่ยะค่ะ
สารตาจากองค์จอมกษัตริย์ศรีรัตนา ข้าพเจ้าขออ่านณบัดนี้
กลับหลังไว้เจ้าค่ะ
ถึงกษัตริย์
เอาให้ฟังเลย
สารตราจากองค์จอมกษัตริย์ศรีรัตนาข้าพเจ้าขออ่านณบัดนี้
กลับหัว
ด้วยบัดนี้
มันกลับหัวอยู่ อ่า
ถูก
ส่งให้ดูให้ดี พรุ่งนี้การลิเกศรรามว่างหนึ่งคืนครับ
พรุ่งนี้ว่างหนึ่งคืน
แล้วประกาศตามเขาทำไม
จังหวะล็อก
เออขอขอโทษขอโทษครับขอโทษ
พูดผิดพูดถูกด้วย
ล็อก เล่นอยู่ได้
ไม่มีใครหาอะไรเลย
วัดพระนอนพรุ่งนี้
จังหวัดไหน
นอนไหน นอนบ้านใครบ้านมัน
อ่านแบบนี้ค่ะ
ข้าพเจ้าขออ่านสารตราณบัดนี้ ถึงกษัตริย์ล่มฉัตรโดยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดิน อ่านแล้วเฮ้ย
ตีผิด
เมาแล้ว ลากรถกันรถติดเมา
ให้เลี้ยวขวาก็ตรงมาอยู่นั่น ลองเครื่องรถหรือเปล่า
ถึงองค์จอมกษัตริย์ล่มฉัตร โดยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินศรีรัตนาของข้าพเจ้า ได้ถูกขุนโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏจึงทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่ว ที่ข้าพเจ้าเขียนสารมาฉบับนี้ต้องการจะให้ท่านส่งตัวองค์ราชบุตรอัศนัยมาปราบขุนโจรกฤษณะเป็นการด่วนจากข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนาฮะ
เต๋ารับรางวัลเลยเต๋ารับรางวัลด้านนี้
พ่อยอมไม่ได้เด็ดขาด
ตัวหญิงเองนั้นมีความคิดเห็นว่าถ้าหากว่าให้องค์อัศนัยนั้น ไปทำศึกทำสงครามนะตอนนี้หม่อมฉันว่าไม่สมควรนะเพคะ อย่าไปเลยนะเพคะเสด็จพี่
นั่นน่ะสิลูก
แล้วเราจะ
การทำสงครามอันตรายพ่อให้เจ้าไปไม่ได้หรอกลูก
แล้วใครจะไปแทนกระหม่อมฉันได้เหรอพี่ยะค่ะ
คุณพินาศ
เออพระเจ้าค่ะ
ไปตามราชมานพมาขึ้นเฝ้าเรา เราจะให้ราชมานพไปทำศึกครั้งนี้แทนอัศนัยลูกชายของเรา
ช้าก่อนเถอะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ไป
ก้าวหม่อมฉันคิดเห็นว่าการครั้งนี้ไม่บังควร เพราะว่าทางเมืองเจ้าสาว เขาเฉพาะเจาะจงว่าจะเอาตัวองค์ราชบุตรอัศนัยนั้น ไปช่วยทำศึกทำสงคราม นี่ถ้าหากเราให้องค์ราชมานพไปแทน ทางเมืองเจ้าสาวเขาจะกล่าวหาได้ว่า องค์ราชบุตรอัศนัยนั้น เป็นกษัตริย์ ที่ไร้ซึ่งความสามารถแม้แต่พระคู่มั่นของตัวเอง ก็ไม่มีปัญญาที่ไปจะไปช่วยเหลือนะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อพี่ยะค่ะ คำที่ท่านขุนพินาศกล่าวมา ก็เป็นความจริงนะพี่ยะค่ะในเมื่อพระคู่มั่นของกระหม่อมฉันเดือดร้อนใหญ่เล่าจะให้กระหม่อมฉันนิ่งเฉยอยู่ได้หรือพี่ยะค่ะ
นั่นสิพระเจ้าค่ะพระองค์
ถึงจะอย่างไรก็ตามกระหม่อมฉันยกกองทัพไปกระหม่อมฉันไม่ได้ไปเพียงตัวคนเดียวกระหม่อมฉันยังมีขนุนติดตามไปอย่างใกล้ชิดและกองกำลังทหารอีกตั้งมากมาย เสด็จพ่อพี่ยะค่ะได้โปรดอนุญาตให้กระหม่อมฉันยกกองทัพ ไปด้วยตัวของกระหม่อมฉันเองเถอะพี่ยะค่ะ
ก็ได้ก็ได้ลูก
กระหม่อมฉันชนะแน่นอนอยู่แล้วพี่ยะค่ะ
จะไหวแล้วลูก
ไหวพะยะค่ะเสด็จพ่อให้กระหม่อมฉันยกกองทัพไปเถิดพะยะค่ะ
ถ้าชนะพ่ออนุญาตให้เจ้าไปได้ แต่จำเอาไว้นะลูก
พะยะค่ะ
มีชัยชนะกลับมากษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินโยนกนครพ่อจะขอมอบให้กับเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลสืบต่อจากพ่อ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ เออเอยกราบลาเอยบิดาไป
ดูแลพระองค์ท่านด้วยนะ
ได้จ้ะ
ตุลาพะยะค่ะ
จะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ลุกยังจะไม่ขึ้นเลย
เอ ย ในวันนี้
แต่ว่าแข็งแรงขึ้นเยอะนะพระเจ้าค่ะ
เอ ย มีความหมาย
โอ้โหลำเหมือนยาวลูกหยี
โอ้โหลูกพ่อ
แน่แน่
เอยต้องช่วยเหลือเอยคู่มันไว้
อ้าวอยากกินตีนไก่
โอ้ ลูก ลำสวยจริงๆ
เอออย่างไรก็ยอม เออ พร้อมจะตาย ตุลาพะยะค่ะ
โชคดีนะลูก
โชคดีลูก
รัก
ไปขนุน ยกกองทัพ
เชิญเสด็จ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องสลับร่างสร้างรัก
เออ ติด